กลางทะเลบอลติก ห่างจากชายฝั่งฟินแลนด์ไปทางใต้ราว สี่สิบ กิโลเมตร มีซากเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ลำหนึ่ง นอนตะแคงอยู่ในความมืดที่ความลึกประมาณ แปดสิบ เมตร มันไม่ใช่เรือรบ ไม่ใช่เรือบรรทุกน้ำมัน และไม่ใช่เรือที่ออกเดินทางไปสู่สงคราม แต่มันคือเรือโดยสารธรรมดา ที่กำลังพาผู้คน เก้าร้อยแปดสิบเก้า ชีวิตกลับบ้าน ข้ามคืนเดียว ชื่อของมันคือ MS Estonia และในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มันกลายเป็นสถานที่ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเดินเรือยุคยุโรปสันติภาพ แปดร้อยห้าสิบสอง คนไม่เคยได้กลับขึ้นมาบนผิวน้ำอีกเลย บางคนจมน้ำ บางคนหมดสติจากความหนาว บางคนติดอยู่ในทางเดินที่เอียงเกิน หกสิบ องศาในความมืดสนิท พร้อมเสียงโลหะบิดงอ และเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ทางการสรุปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ว่า มันคืออุบัติเหตุจากความล้มเหลวของประตูหัวเรือ และประตูหัวเรือที่ว่านั้น ในทางวิศวกรรมเดินเรือ มีชื่อเรียกเฉพาะว่า Bow Visor มันไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่มันคือฝาเหล็กขนาดยักษ์ที่ปิดสนิทด้านหน้าสุดของเรือโรโร หน้าที่ของมันคือป้องกันคลื่น และป้องกันไม่ให้น้ำทะเลไหลเข้าสู่ชั้นวางรถยนต์โดยตรง ถ้ามันเปิดออกแม้เพียงเล็กน้อย น้ำทะเลจะไหลเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก และสำหรับเรือแบบนี้ นั่นหมายถึงหายนะในระดับกู้ไม่กลับ แต่ ยี่สิบหก ปีต่อมา โดรนใต้น้ำกลับพบรูโหว่ขนาดสูง สี่ เมตรที่ตัวเรือด้านขวา รูที่ไม่เคยอยู่ในรายงานทางการแม้แต่บรรทัดเดียว และนั่นทำให้คำถามง่ายๆ กลายเป็นคำถามต้องห้ามว่า เรือลำนี้ จมเพราะอุบัติเหตุจริงหรือ หรือมีใครบางคน ไม่อยากให้เรารู้ความจริง
MS Estonia ไม่ใช่เรือเก่า และไม่ใช่เรือสภาพทรุดโทรม มันถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่อู่ต่อเรือ Meyer Werft ประเทศเยอรมนีตะวันตก เดิมใช้ชื่อว่า Viking Sally ก่อนจะถูกขาย เปลี่ยนมือหลายครั้ง และเปลี่ยนชื่อเป็น MS Estonia ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มันเป็นเรือเฟอร์รี่ประเภท R O R O Roll on Roll off ออกแบบมาเพื่อให้รถยนต์และรถบรรทุกขับขึ้นลงจากเรือผ่านประตูหัวเรือได้โดยตรง ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตร กว้าง ยี่สิบสี่ เมตร หนักกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน ภายในมีห้องโดยสาร ร้านปลอดภาษี ร้านอาหาร บาร์ ซาวน่า และพื้นที่พักผ่อนสำหรับผู้โดยสาร มันถูกใช้งานในเส้นทางประจำ ทาลลิน สต็อกโฮล์ม ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางที่คึกคักที่สุดในทะเลบอลติก คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บนเรือลำนี้มีคนอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบเก้า คน ประกอบด้วยผู้โดยสาร แปดร้อยสาม คน และลูกเรือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน กัปตันของเรือคืออาโว อันเดรสสัน กัปตันชาวเอสโตเนียผู้มีประสบการณ์สูง เขาทำงานบนเรือของบริษัทเดินเรือเอสโตเนีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาได้เป็นกัปตันเรือเฟอร์รี่จีออกอตส์ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้เป็นกัปตันเรือเฟอร์รี่เอสโตเนีย เรือลำนี้ไม่ได้บรรทุกสารเคมี ไม่ได้บรรทุกวัตถุไวไฟ และตามเอกสารทางการ มันคือเรือพาณิชย์บริสุทธิ์ แต่ในอีก สิบ ปีต่อมา รัฐบาลสวีเดนกลับยอมรับว่า เรือลำนี้เคยถูกใช้ขนส่งเทคโนโลยีทางทหารจากรัสเซียจริง โดยไม่แจ้งต่อสาธารณชน และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ในคืนสุดท้ายนั้น มีอะไรอยู่บน car deck ของมันบ้าง
เย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ MS Estonia ออกเดินทางจากท่าเรือทาลิน เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที อากาศในตอนนั้นยังไม่ถึงขั้นอันตราย แต่รายงานพยากรณ์อากาศเตือนถึงพายุที่กำลังก่อตัวในทะเลบอลติก ลมเริ่มแรงขึ้น คลื่นเริ่มสูงขึ้นทีละชั่วโมง แม้สภาพอากาศจะเลวร้ายลงเรื่อยๆ แต่เรือ MS Estonia ยังคงรักษาความเร็วไว้ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นอต หรือราว ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงเกินไปสำหรับเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ที่กำลังเผชิญคลื่นสูง สี่ถึงหก เมตร ผู้โดยสารจำนวนมากไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังขึ้นเรือในคืนที่สภาพอากาศเลวร้ายที่สุดคืนหนึ่งในรอบหลายปี หลังเที่ยงคืน คลื่นสูงถึง สี่ถึงหก เมตร เรือเริ่มโคลงแรง รถบน car deck เริ่มสั่นตามแรงกระแทกของคลื่น ประมาณตีหนึ่ง ผู้โดยสารที่อยู่ชั้นล่างและลูกเรือบางส่วน ได้ยินเสียงกระแทกของโลหะดังสนั่นมาจากหัวเรือ ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่เป็น สองถึงสาม ครั้ง เสียงแบบเดียวกับเหล็กขนาดใหญ่ถูกงัดออกจากกัน ในทางวิศวกรรมทางทะเล แรงที่กระแทก bow visor ในคืนนั้นมีชื่อเรียกว่า Dynamic Wave Impact Loading แปลตรงตัวคือ แรงกระแทกจากคลื่นแบบฉับพลัน มันไม่ใช่แรงกดนิ่ง ๆ แต่เป็นแรงกระแทกเป็นจังหวะ รุนแรง สั้น เหมือนเอาค้อนเหล็กขนาดยักษ์ฟาดใส่ประตูหัวเรือ ตัวล็อก บานพับ และจุดยึดของ bow visor ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับแรงประเภทนี้ ในทะเลเปิดที่คลื่นสูงระดับนี้ และเมื่อโลหะถูกกระแทกซ้ำๆเกินขีดที่มันจะทนได้ มันจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า structural fatigue หรือความล้าของโครงสร้าง ก่อนจะล้มเหลวแบบฉับพลันโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ไม่มีใครรู้ว่า ตอนนั้นตัวล็อกของประตูหัวเรือกำลังเริ่มล้มเหลวทีละจุด และไม่มีใครรู้ว่าเรือทั้งลำเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนจะหายไปจากผิวน้ำตลอดกาล
ประมาณหนึ่งนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ผู้โดยสารที่อยู่ชั้นล่างของเรือและลูกเรือบางส่วน ได้ยินเสียงที่ไม่มีใครลืมมันได้ตลอดชีวิต เสียงนั้นถูกบันทึกในคำให้การของพยานว่า metallic thuds หรือเสียงกระแทกของโลหะที่หนัก ทึบ และรุนแรง ดังมาจากบริเวณหัวเรือ มันไม่ใช่เสียงของคลื่นปกติ ไม่ใช่เสียงโครงสร้างลั่นเล็กน้อย แต่เป็นเสียงเหมือนเหล็กขนาดใหญ่ ถูกกระแทกด้วยแรงมหาศาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทางวิศวกรรมทางทะเล เสียงแบบนี้มักเกิดจากโครงสร้างที่กำลังรับแรงเกินขีดการออกแบบ แรงชนของคลื่นในคืนนั้นไม่ใช่แรงคงที่แบบที่ใช้คำนวณในแบบเรือ แต่มันคือแรงกระแทกแบบฉับพลัน ที่เรียกว่า Dynamic Wave Impact Loading แรงชนลักษณะนี้จะเพิ่มแรงกดต่อโครงสร้างเป็นหลายเท่าในช่วงเวลาเสี้ยววินาที เหมือนค้อนยักษ์ฟาดใส่หัวเรือซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระแทก สองถึงสาม ครั้งแรกทำให้ลูกเรือเริ่มตื่นตระหนก Second Officer ชื่อ Silver Linde คือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ถูกส่งลงไปตรวจสอบบริเวณชั้นล่างใกล้กับ Car Deck เขาได้ยินเสียงที่ไม่ควรเกิดกับเรือที่ยังปกติ เขารายงานภายหลังว่าเขาได้ยินเสียงโลหะกระแทกกันอย่างรุนแรงจริง แต่ในตอนนั้นเขายังไม่พบว่าน้ำทะเลไหลเข้ามาในเรือ และนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะในเชิงวิศวกรรม โครงสร้างไม่ได้พังในครั้งเดียว แต่มันกำลังเข้าสู่สภาวะ structural fatigue หรือความล้าเชิงโครงสร้าง แรงกระแทกซ้ำๆจากคลื่น หรือที่เรียกว่า cyclic loading กำลังสะสมความเสียหายเล็กๆ เข้าไปในจุดยึดและตัวล็อกของหัวเรือ โดยที่ไม่มีใครบนเรือรู้ตัวเลยว่า ระบบป้องกันชั้นสุดท้ายกำลังจะล้มเหลว หัวเรือของ MS Estonia มีโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่า Bow Visor มันคือประตูเหล็กขนาดมหึมาที่ใช้เปิดปิดเพื่อให้รถยนต์ขับขึ้นลงจากเรือผ่านทางลาดหรือ ramp Bow Visor ถูกออกแบบให้รับแรงคลื่นระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกแบบทะเลเปิดในพายุรุนแรงระดับนี้ ภายใต้แรงชนจากคลื่นยักษ์ สิ่งที่ล้มเหลวก่อนคือระบบล็อกของมัน นี่เรียกว่า Lockdown Failure การล้มเหลวของตัวล็อกที่ยึด Bow Visor ไว้กับตัวเรือ เมื่อตัวล็อกเริ่มขาดออกทีละจุด แรงทั้งหมดจะถูกถ่ายไปยังบานพับ และตรงนี้เองเกิดสิ่งที่เรียกว่า Hinge Pin Shear Failure สลักบานพับเหล็ก ถูกแรงเฉือนมหาศาลงัดขึ้น จนขาดสะบั้นเหมือนลวดเส้นเล็ก ในทางวิศวกรรม เหตุการณ์แบบนี้เรียกว่า catastrophic structural failure ไม่ใช่ความเสียหายเล็กน้อย แต่คือการพังทลายแบบฉับพลัน และไม่สามารถกู้คืนสภาพเดิมได้ เมื่อ Bow Visor หลุดออกจากตำแหน่ง มันไม่ได้แค่หายไป มันถูกคลื่นยักษ์กระชากไปพร้อมกับการดึง ramp ให้เปิดออกด้วยแรงมหาศาล และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง น้ำทะเลก็มีทางตรงไหลเข้าสู่ชั้น Car Deck Car Deck คือพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ กินความกว้างเกือบทั้งลำเรือ มันไม่มีผนังกั้งน้ำย่อยเหมือนห้องระวางของเรือสินค้า เมื่อประตูถูกเปิดออก มันก็เหมือนเปิดประตูเขื่อน ให้น้ำไหลทะลักเข้ามา โดยไม่มีอะไรหยุดมันได้ ภายในไม่กี่สิบวินาที น้ำหลายร้อยตันไหลเข้าสู่ตัวเรือ และจากจุดนี้ MS Estonia ก็เข้าสู่จุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้ว
ทันทีที่น้ำทะเลไหลเข้าสู่ car deck เรือไม่ได้แค่หนักขึ้น แต่มันสูญเสียเสถียรภาพพื้นฐานทันที ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า loss of intact stability หรือการสูญเสียเสถียรภาพดั้งเดิมของเรือ เพราะน้ำไม่ได้อยู่นิ่ง มันไหลไปรวมกันด้านหนึ่งตามการเอียงของเรือ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า free surface effect ในทางวิศวกรรมเรือ เสถียรภาพจะถูกอธิบายด้วยกราฟที่เรียกว่า G Z curve หรือแขนโมเมนต์ที่ช่วยให้เรือดึงตัวเองกลับมาตั้งตรง แต่เมื่อน้ำจำนวนมหาศาลไหลเข้า car deck ค่า G Z curve กลายเป็นลบ หมายความว่าเรือไม่มีแรงดึงกลับมาตั้งตรงอีกต่อไป เกิดสิ่งที่เรียกว่า Righting Lever Collapse แขนโมเมนต์ที่เคยพยุงเรือพังทลายลงในทางคณิตศาสตร์ จากจุดนี้แรงที่ทำให้เรือเอียง หรือ heeling moment มีค่ามากกว่าแรงที่ดึงเรือกลับ หรือ righting moment เรือเข้าสู่สภาวะ unrecoverable list เอียงแล้วไม่สามารถกู้คืนได้อีก น้ำเริ่มไหลต่อเนื่องจาก car deck ลงสู่ชั้นล่าง ผ่านบันไดและช่องระบายอากาศ นี่เรียกว่า progressive flooding ภายในไม่กี่นาที น้ำหนักของเรือเพิ่มขึ้นหลายพันตัน เมื่อเรือเอียงถึงประมาณ สามสิบ องศา เครื่องยนต์หลักทั้ง สี่ เครื่องหยุดทำงาน น้ำมันหล่อลื่นไม่สามารถหมุนเวียนได้ตามการออกแบบ ระบบไฟฟ้าหลักดับวูบลง เรือทั้งลำตกอยู่ในความมืด ในเวลาเดียวกัน มีการประกาศฉุกเฉินผ่านลำโพงเรือด้วยเสียงผู้หญิง เป็นภาษาเอสโตเนียว่า Häire häire laiva on häire แปลว่า เตือนภัย เตือนภัย เรือกำลังอยู่ในภาวะฉุกเฉิน แต่มันมาสายเกินไปแล้ว ภายในเรือผู้โดยสารเริ่มถูกเหวี่ยงไปมากับพื้น เฟอร์นิเจอร์ เปียโน และของหนักในร้านปลอดภาษีถลายไปรวมกันที่กาบขวา เมื่อเรือเอียงเกิน หกสิบ องศา ไฟฟ้าสำรองก็ดับลงถาวร จากจุดนี้ MS Estonia ไม่ใช่เรือที่กำลังจะจม แต่มันคือเรือที่ตายทางวิศวกรรมไปแล้ว หลังจากไฟฟ้าดับสนิท MS Estonia เอียงเกิน หกสิบ องศา ภายในเรือ กลายเป็นเขาวงกตมืดสนิท ที่ไม่มีใครรู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหนอีกแล้ว ผู้โดยสารจำนวนมากที่อยู่ในห้องพักชั้นล่างไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ หลายคนไม่มีเสื้อชูชีพ เพราะเสื้อถูกเก็บไว้ในห้องพักที่พวกเขาไม่สามารถกลับลงไปได้อีก บางคนกระโดดลงทะเลจากความสูงกว่า สิบห้า เมตร ลงสู่คลื่นเย็นจัดในความมืด ผู้รอดชีวิตหลายคนเล่าว่า พวกเขาต้องคลาน ต้องปีน และต้องไต่ตามเฟอร์นิเจอร์ที่ไถลมาซ้อนกัน เพื่อมุ่งไปยังกาบเรือด้านที่ยังไม่จมน้ำ บางคนออกมาถึงดาดฟ้าได้ แต่ไม่สามารถปล่อยเรือชูชีพได้ เรือชูชีพหลายลำไม่สามารถปล่อยลงน้ำได้ เพราะเรือเอียงเกินมุมที่ออกแบบไว้ ลูกเรือบางคนพยายามตัดเชือก พยายามผลักพยายางลงทะเล ท่ามกลางคลื่นสูงและลมพายุ อุณหภูมิน้ำในทะเลบอลติกคืนนั้นสำหรับผู้ที่ตกลงสู่ทะเล ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่การจมน้ำ แต่มันคือไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะร่างกายสูญเสียร้อนอย่างรวดเร็ว อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ร่างกายมนุษย์ในน้ำระดับนี้จะเกิด cold shock ภายในไม่กี่วินาที หายใจหอบ ควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ และเริ่มหมดแรงภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที มีผู้โดยสารและลูกเรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยสิบ คนที่สามารถหนีออกจากตัวเรือได้ แต่สุดท้ายมีผู้รอดชีวิตจริงเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนจากทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบเก้า คน นั่นหมายความว่ามีคนมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่หนีออกจากเรือได้แล้ว แต่เสียชีวิตกลางทะเล เพราะความหนาวเย็นและคลื่นลมก่อนความช่วยเหลือจะมาถึง เรือลำแรกที่มาถึงพื้นที่คือเรือเฟอร์รี่มาเรียล่า ตามมาด้วยเรือซิลูยายูโรปาและเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจากฟินแลนด์กับสวีเดน แต่เมื่อพวกเขามาถึง คนส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตไปแล้ว และในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจาก Bow Visor หลุดออก เรือ MS Estonia ก็หายไปใต้ผิวน้ำอย่างสมบูรณ์
คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุร่วม หรือ เจ เอ ไอ ซี ซึ่งก่อตั้งโดยรัฐบาลเอสโตเนีย ฟินแลนด์ และสวีเดน ได้เผยแพร่รายงานฉบับสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อสรุปคือ สาเหตุของโศกนาฏกรรม เกิดจาก bow visor ล้มเหลว ตัวล็อกและบานพับขาด ramp ถูกกระชากเปิด น้ำไหลเข้า car deck เกิด Free Surface Effect เรือสูญเสียเสถียรภาพ และพลิกคว่ำในเวลาอันสั้น และที่สำคัญที่สุดในรายงานฉบับนี้คือ ประโยคเดียว ตัวเรือส่วนที่อยู่ใต้แนวน้ำไม่มีความเสียหายหรือรอยแตกใด ๆ คดีควรจะปิด และเรือควรจะถูกจดจำในฐานะอุบัติเหตุทางทะเลที่เลวร้ายที่สุดของยุโรป แต่รัฐบาลสวีเดนกลับทำสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์โลก พวกเขาเสนอให้เททรายและคอนกรีตทับซากเรือทั้งลำ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความสงบของผู้เสียชีวิต และเพื่อไม่ให้ใครรบกวนสุสานใต้ทะเลแห่งนี้อีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอสโตเนีย ฟินแลนด์ และสวีเดน ร่วมกันลงนามใน ข้อตกลงเอสโตเนีย ประกาศให้ซากเรือ MS Estonia เป็นสุสานทางทะเล และออกกฎหมายห้ามใครก็ตามดำน้ำลงไปสำรวจ สำหรับนักสืบอุบัติเหตุ นี่คือสิ่งที่ขัดกับสามัญสัญชาติโดยสิ้นเชิง เพราะแทนที่จะกู้ซากเรือขึ้นมาเพื่อตรวจสอบหลักฐาน รัฐบาลกลับเลือก ปิดผนึกจุดเกิดเหตุถาวร และนั่นคือจุดที่คำถามเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า รัฐบาลกำลังพยายามปกปิดอะไรอยู่ คำถามนี้ยิ่งรุนแรงขึ้นอีก เมื่อในปี สองพันสี่ อดีตเจ้าหน้าที่ศุลกากรสวีเดนออกมายอมรับว่า ก่อนเรือจะจมเพียงไม่กี่สัปดาห์ MS Estonia ถูกใช้ขนส่งเทคโนโลยีทางทหารและอิเล็กทรอนิกส์ จากรัสเซียไปยังสวีเดนจริง ตรงข้ามกับรายงานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ยืนยันว่าเรือลำนี้เป็นเรือพาณิชย์บริสุทธิ์ ไม่มีภารกิจทางทหารใดๆ นั่นหมายความว่ารัฐบาลโกหกอย่างน้อยหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรือลำนี้ และถ้าพวกเขาโกหกหนึ่งเรื่องได้ คำถามคือ พวกเขาโกหกกี่เรื่องกันแน่ คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ เมื่อทีมสารคดีใช้โดรนใต้น้ำสำรวจซากเรือ และพบสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเลย รูโหว่ขนาดใหญ่ สูงประมาณ สี่ เมตร กว้างกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณกาบขวาของตัวเรือ รูที่ไม่เคยถูกระบุไว้ในรายงานทางการปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทั้งที่ซากเรือถูกสำรวจมาแล้วหลายครั้ง จากจุดนี้ โศกนาฏกรรมทางทะเลได้กลายเป็นคดีต้องสงสัยระดับรัฐดังสมบูรณ์แบบ
หลังจากการค้นพบรูโหว่ในปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลเอสโตเนีย ฟินแลนด์ และสวีเดนจำเป็นต้องกลับมาเปิดคดีนี้อีกครั้ง มีการอนุญาตให้สำรวจซากเรือรอบใหม่ ภายใต้กรอบกฎหมายสุสานทางทะเลที่ถูกผ่อนปรนลง ในปี สองพันยี่สิบสาม รายงานความคืบหน้าเบื้องต้นจากการสอบสวนรอบใหม่ ได้ให้ข้อสรุปที่ระมัดระวังอย่างยิ่งว่า รูโหว่ขนาดใหญ่ที่กราบขวา อาจเกิดจากการที่ตัวเรือกระแทกกับพื้นหินใต้ทะเล ในขณะที่เรือจมและกลิ้งไปตามก้นทะเล และไม่พบหลักฐานชัดเจนของการระเบิดจากภายใน หรือการชนกับเรือลำอื่น ในทางเทคนิคคำอธิบายนี้เป็นไปได้ แต่ในทางสืบสวนมันไม่ได้ปิดคำถามทั้งหมด เพราะรายงานปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ยืนยันว่าได้สำรวจซากเรืออย่างละเอียดแล้ว และไม่พบความเสียหายใดๆ ใต้แนวน้ำเลย คำถามจึงยังคงอยู่ ถ้ารูนี้เกิดจากการกระแทกพื้นทะเลจริง ทำไมมันจึงไม่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่แรก และถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจม เหตุใดรัฐบาลจึงพยายามปิดผนึกซากเรือด้วยคอนกรีต เหตุใดจึงโกหกเรื่องการขนส่งเทคโนโลยีทางทหาร คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบเป็นทางการจนถึงวันนี้ สิ่งเดียวที่ไม่มีใครโต้แย้งได้คือ MS Estonia ไม่ได้จมเพราะอุบัติเหตุธรรมดา มันจมเพราะการออกแบบที่บกพร่อง การประเมินความเสี่ยงต่ำเกินจริง และการตัดสินใจเดินเรือด้วยความเร็วสูงท่ามกลางพายุรุนแรง และผลลัพธ์ของความผิดพลาดเหล่านั้น คือชีวิตของผู้คน แปดร้อยห้าสิบสอง คน โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้เปลี่ยนมาตรฐานความปลอดภัยทางทะเลของโลกไปตลอดกาล กฎหมาย S O L S ถูกแก้ไขให้เข้มงวดขึ้น เรือโรโรต้องมีประตูน้ำกั้นภายในใน car deck ระบบเฝ้าระวัง Bow Visor ต้องเชื่อมต่อกับสะพานเดินเรือโดยตรง และการออกแบบเรือเฟอร์รี่ต้องคำนึงถึงแรงกระแทกของคลื่นทะเลเปิด ไม่ใช่แค่การใช้งานใกล้ชายฝั่งอีกต่อไป มาตรฐานเหล่านี้ช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนในเวลาต่อมา แต่สำหรับผู้โดยสารบน MS Estonia มันมาช้าเกินไป จนถึงวันนี้ซากเรือลำนี้ยังคงนอนอยู่ใต้ทะเลบอลติกที่ความลึกกว่า เจ็ดสิบ เมตร ในฐานะสุสานของผู้คน แปดร้อยห้าสิบสอง ชีวิต และในฐานะหลักฐานของคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ MS Estonia ไม่ใช่เรื่องของเรือที่จม แต่มันคือเรื่องของความจริง ความโปร่งใส และราคาที่มนุษย์ต้องจ่าย เมื่อความปลอดภัยถูกประเมินต่ำกว่าความสะดวกและผลประโยชน์ และบางครั้ง ความจริงก็อาจจมลึกกว่าซากเรือเสียอีก
ทางช่องเส้นเรื่องที่หายไป The Lost Thread ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง แปดร้อยห้าสิบสอง ชีวิต ที่สูญเสียไปในเหตุการณ์เรือ MS Estonia รวมถึงครอบครัวและญาติของผู้สูญเสียทุกท่าน ที่ต้องอยู่กับความเจ็บปวดและคำถาม ซึ่งยังไม่ได้รับคำตอบอย่างสมบูรณ์จนถึงวันนี้ สารคดีชิ้นนี้จัดทำขึ้นเพื่อบันทึกเรื่องราว ไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษ แต่เพื่อให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ถูกลืมไปตามกาลเวลา เพราะในทุกมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีขึ้น มีชีวิตของผู้คนเป็นราคาที่ต้องจ่าย ขอบคุณที่รับชม และร่วมเดินทางไปกับเรา เพื่อค้นหาเส้นเรื่องที่หายไปของโศกนาฏกรรม และความจริงในประวัติศาสตร์